ตอนนี้เราอยู่กันที่ปรีชาซีฟู้ดค่ะ ริง อาหารแนะนำ เฮ้ยพี่มีอส่วนด้วยนะ
ว่าว่าจะเอาเลย
อืม ยำสามแซ่บนี่คือมีอะไรบ้างคะพี่
มีกุ้งมีหมึกมีหอยนางรมจ้ะ
มีกุ้ง มีหมึก มีหอยนางรม
ผม
ปลากระเบนดำผัดฉ่า
หนูกินหมึกหมึกนึ่งมะนาวไหม
ฮะ
กินหมึกนึ่งมะนาวไหม
เออ ได้ได้
เอาหมึกนึ่งมะนาวก่อนจ้ะ
ผัดประมงคืออะไรเหรอคะพี่
ผัดประมงผัดเผ็ดๆคล้ายๆผัดฉ่าแต่ใส่ยอดมะพร้าวเป็นของทะเลรวมอะจ้ะ
อ๋อ เป็นของทะเลรวม กุ้งแก้ว สักครู่นะคะพี่ ขอดูแป๊บหนึ่งค่ะ ส้มตำ เอาส้มตำปูม้าค่ะ
เอาเอาส่วนนี้ก่อน
เอาแบบกรอบแบบนิ่มจ้ะ
มันกรอบดีนิ่มดี
แต่ อยากกินหมู
นิ่มครับ
ข้าวมีเป็นโถกับมีเป็นจานเหรอคะพี่
จานละยี่สิบโถละหกสิบจ้ะ
งั้นเอาโถหนึ่งค่ะ เอาสามอย่างนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
จ้า
สรุปเราสั่งไปสามอย่างก็คือ ส้มตำปูม้า แล้วก็หมึก หมึกนึ่งมะนาวใช่ไหม แล้วก็เอาส่วน เดี๋ยวเราดูก่อน ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่ม ขอบคุณครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปรีชาซีฟู้ดค่ะ ริง ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่เราปักหมุดไว้เวลาที่เราเจอร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาแนะนำกันเราก็จะปักหมุดไว้ใน Google Map เนาะ แล้วเราก็ ถ้าเรามาแถวนี้อะไรเงี้ย เราก็จะ แวะมากินนะคะ ก็อันนี้ปรีชาซีฟู้ดนี่คือแบบรีวิวใน Google Map คือเยอะมากๆ น่าจะอร่อยอยู่ เพราะเราเราไม่เคยมากินเหมือนกันนะคะ วิวดีมากเลยอ่ะ แบบน้ำทะเลแบบสวยมากๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาอาหารกันค่ะ ขอบคุณครับ มาแล้วหนึ่งอย่างเอาส่วนนะครับผม ส้มตำมาแล้วจ้า
อ่ะครับ
อุ้ยน่ากินสุดๆ ตุ้ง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  ขอบคุณครับ ตอนเย็นก็คือนั่งข้างล่างได้เหรอคะพี่ ลุยกันเลย ลมดีสุดๆ ชิม ลองชิม ออส่วนก่อน มันมีแบบกรอบกับแบบนิ่มนะ เขาถามเมื่อกี้ตอนสั่ง ก็สั่งเลยสั่งเป็นแบบนิ่มไป ไม่รู้ต่างกันไง อืม ดีดีดี อืม ส้มตำดีมาก รสชาติดี ถ้าส้มตำปูม้าจะร้อยหนึ่ง แต่ถ้าเป็น ยำปูม้าดองจะสองร้อย อืม อืม อันนี้ปลาหมึกเท่าไหร่ สามร้อย สองร้อยหรอ
เออนั่นแหละ
อืม อืม ดี เปรี้ยว ดี รสชาติดี รสชาติดีอ่ะ กระเทียมคือแบบ ฝานมาแบบ
ใช่
ซีกใหญ่ๆอ่ะ หืม สะใจ อร่อย อาหารรสชาติดี แต่ว่าไม่ได้กินกุ้งกับปูที่เป็นแบบเผา แต่ตำปูมาก็โอเคนะ อร่อย อิ่มแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็คือ ปรีชาซีฟู้ดนะคะ ตอนเรามาเนี่ยเกือบเกือบเที่ยงค่ะ แต่เนี่ยกินเสร็จ โอ้โห คนเพิ่มมาหลายโต๊ะมากๆ คนเยอะมากเลยในร้าน โอเค ยังไง ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ยังไงคอมเมนต์ไว้ได้เลยว่ามีร้านอาหารอันไหนที่จะแนะนำเราสามารถแนะนำได้เลยนะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย